การออกจากลิเวอร์พูลของเซอร์จิโก บูวัช อดีตมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงเป็นเรื่องราวปริศนาที่หลายคนไม่เคยรู้เหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเลิกร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล แม้กูรูวงในจะออกมาอ้างว่าเซอร์จิโก บูวัชนั้นน้อยใจเจอร์เก้น คล็อปป์ที่สนใจและเชื่อฟังเป๊ป ลินเดอร์มากกว่าเขาที่เป็นมือขวา แต่ข้อเท็จจริงที่สุดในตอนนั้นก็คือไม่มีใครเคยรู้ความจริงจากปากของเซอร์จิโก บูวัชและเจอร์เก้น คล็อปป์ว่าทำไมพวกเขาถึงเลิกร่วมงานกัน แต่ล่าสุดความจริงที่ถูกปิดไว้มาเป็นเวลานานได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วจากปากพวกเขาทั้งคู่ สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์ช่วยผมด้วยครับ ขอบคุณครับ เซอร์จิโก บูวัชและเจอร์เก้น คล็อปป์เคยทำงานร่วมกันตั้งแต่ปี 2001 เซอร์จิโก บูวัชทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมได้อย่างยอดเยี่ยม จนสื่อมวลชนในสมัยนั้นตั้งฉายาให้เขาว่าเดอะเบน ผู้ที่เป็นมันสมองของเจอร์เก้น คล็อปป์การทำงานร่วมกันของพวกเขาทั้งคู่นั้นราบรื่นไปด้วยดีเป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งเดือนเมษายนปี 2018 เหตุการณ์ชวนงงที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเซอร์จิโก บูวัชได้ลาออกจากการเป็นมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ลิเวอร์พูลไปอย่างกระทันหัน ก่อน 2 วันที่ลิเวอร์พูลจะเล่นเกมเลกที่ 2 กับโรม่าในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นด้วยการแต่งตั้งเป๊ป ลินเดอร์ขึ้นมาเป็นมือขวาแทน ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะเป๊ป ลินเดอร์ช่วยเจอร์เก้น คล็อปป์พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีถัดมาได้อย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไปสื่อมวลชนและแฟนบอลก็ยังคงสงสัยและอยากรู้ความจริงอยู่ดีว่าทำไมเซอร์จิโก บูวัชและเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงเลิกร่วมงานกัน พวกเขาทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันแน่ ล่าสุดคุณคอนเนอร์ดัน นักข่าวจากเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล เอ็กโค ได้ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเซอร์จิโก บูวัชและเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชน พวกเขาทั้งคู่ได้ออกมาเปิดปากเล่าความจริงว่าทำไมพวกเขาถึงเลิกร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2020 หลังเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทีมดินาโมมอสโกมาเป็นเวลานาน 6 เดือน เซอร์จิโก บูวัชได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อมวลชนที่ชื่อว่าโนเบล โดยออกมาพูดถึงช่วงที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเหตุผลส่วนตัวที่ออกจากทีมลิเวอร์พูลว่า แม้ผมไม่ได้ส่งข้อความไปแสดงความยินดีพวกเขา แต่ผมก็รู้สึกมีความสุขที่ลิเวอร์พูลและแฟนบอลได้แชมป์ที่ตั้งตารอ คำถามที่พวกคุณถามผมว่าทำไมถึงออกจากลิเวอร์พูลนั้น เป็นคำถามที่ไม่ควรถามผมเลย ที่ผ่านมาทุกคนเฝ้าแต่จะถามผมว่าทำไมและทำไม เหตุผลที่ผมออกจากที่นั่นมันก็เปรียบเหมือนเรื่องของคนเราที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานาน 30 ปี แล้วตัดสินใจเลิกกันไป เรื่องมันก็แค่นั้นเอง ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ลิเวอร์พูล ผมทำงานราวกับเป็นผู้จัดการทีม แต่แค่ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนเท่านั้น เพราะผมไม่ต้องการเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน ผมทำหน้าที่หลายอย่าง รวมทั้งให้คำแนะนำนักเตะ หลายคนมักแซะผมว่าผมมาทำงานที่ดินาโมมอสโกเพื่อรอช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเป็นผู้จัดการทีม แต่ผมขอยืนยันว่าผมไม่อยากเป็นผู้จัดการทีมอีกแล้ว หากบาร์เซโลนาติดต่อมา ผมอาจหยุดคิดสักพักหนึ่งก่อนปฏิเสธพวกเขาไป ผมไม่บอกหรอกว่ามีทีมไหนบ้างที่ยื่นข้อเสนอให้ผมเป็นผู้จัดการทีม ผมบอกได้เพียงว่ามีหลายทีมที่อยากได้ผมเป็นผู้จัดการทีม ด้านเจอร์เกน คล็อปป์ก็ได้ออกมาเปิดปากเปิดความจริงเป็นครั้งแรกว่าทำไมถึงเลิกร่วมงานกันกับเซอร์จิโก บูวัช โดยเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ The Boot Room Boys ของช่อง BT Sport เมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปี 2022 ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการเป็นผู้จัดการทีม ผมพยายามเรียนรู้ความรู้ด้านฟุตบอลทั้งหมดที่ได้รู้ ผมทำงานร่วมกับเซอร์จิโก บูวัชมาเป็นเวลานาน เขาเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์การทำงานมากกว่าผม เขาแก่กว่าผม และทำงานด้านฟุตบอลมาก่อนผม พวกเราทั้งคู่ทำงานร่วมกันมาเป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเราก็พบว่ารูปแบบและแนวทางการทำงานที่พวกเราทำมาไม่ work หรือไม่ได้ผลอย่างที่พวกเราต้องการอีกต่อไป เรื่องทั้งหมดมันก็แค่นั้น ผมจึงดึงเป๊ป ลินเดอร์ และวิกตอร์ มาโตส ซึ่งเป็นโค้ชรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยไฟในการทำงานขึ้นมาทำงานแทน เป๊ป ลินเดอร์ และวิกตอร์ มอโตส ทำงานราวกับเครื่องจักร หากผมพูดว่าผมอยากเล่นแบบนี้ ผมต้องการเล่นแบบนี้ พวกเขาก็จะกลับมาพร้อมกับข้อมูลที่อธิบายรูปแบบการฝึกซ้อมและแนวทางการเล่นกว่า 25 รูปแบบ ให้คุณได้เลือกว่าต้องการใช้แบบไหน พวกเขาทำให้คุณรู้สึกหนุ่มอีกครั้ง และแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกดีมากจริงๆ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ผมไม่มีทางลืมเลยว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ความสำเร็จของผมที่ลิเวอร์พูลนั้นสำเร็จได้เพราะคนที่อยู่รอบๆตัวผมด้วยเช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้คือความจริงจากปากของเซอร์จิโก บูวัช และเจอร์เกน คล็อปป์ว่าทำไมถึงเลิกร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวการเลิกร่วมงานกันของเซอร์จิโก บูวัช และเจอร์เกน คล็อปป์และสำหรับคุณแล้วในนาทีนี้ใครเหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นกุนซือคนต่อไป สานงานต่อจากเจอร์เกน คล็อปป์ในอนาคต ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ